สวัสดีครับผมคนทำกิน Channel นะครับก็สำหรับคลิปนี้นะครับเดี๋ยวพาเพื่อนๆนะครับมาตอกย้ำเมนูกาแฟ เป็นกาแฟนมที่เข้มที่สุดนะครับในร้านผมก็จะเป็นเมนูเอสเพรสโซ่เย็นนะครับผมซึ่งปกติแล้วเนี่ยเอสเพรสโซ่เย็นเนี่ยก็จะเป็น เมนูนมเมนูกาแฟนมที่เน้น ความเข้มข้นของกาแฟนะครับที่มีความมันน้อยแล้วก็มีความหวานน้อยนะครับผม แล้วก็วันนี้นะฮะผมจะมาตอกย้ำความเข้มอีกระดับหนึ่งนะฮะด้วยการใช้แก้วขนาด นี่เลยครับเพื่อนๆ 14 ออนซ์ครับผมเป็นแก้วขนาด 14 ออนซ์นะครับซึ่งปกติแล้วเนี่ยตัว 16 ออนซ์เนี่ยผมว่ามันเข้มแล้วนะ อันนี้เข้มกว่าดูไซส์ขนาดของแก้วนะครับ ซ้ายมือคือ 16 นะครับแล้วก็ขวามือคือ 14 นะครับส่วนแก้วที่ผมใช้ในร้านนะครับที่เป็นแก้วเสิร์ฟประจำร้านผม ก็จะเป็นอีกไซส์หนึ่งนะครับก็จะเป็นขนาด 20 ออนซ์ประมาณนี้นะครับเพื่อนๆนี่นะครับไล่จากซ้ายไล่จากขวามาซ้ายนะครับก็คือ 14 16 แล้วก็ 20 อีกตัวหนึ่งนะครับที่จะพลาดไม่ได้เลยน่าจะเป็นตัว ไซส์นิยมอีกตัวหนึ่งก็คือ 22 ออนซ์นะครับเพื่อนๆตัวนี้นะฮะ โอเคครับสำหรับเมล็ดกาแฟที่ผมใช้ก็นี่แหละ Coffee Premier วันนี้ผมใช้เป็นของ อาราบิก้า 100% นะครับเพราะว่าเอสเปรสโซ่เนี่ยมันจะเป็นเมนูที่นมน้อยแล้วก็ ความหวานมันน้อยอยู่แล้วนะครับผมเราไม่จำเป็นต้องใช้กาแฟที่มันจะสู้นมมากก็ได้นะครับก็ใช้เป็นอาราบิก้า 100% ตัวนี้เป็นแบบคั่วกลางนะครับโอเค ส่วนผงกาแฟบดที่ผมจะใช้ก็จะใช้อยู่ที่ 16.5 กรัมครับผม โอเคผงกาแฟที่ผมใช้คือ 16.5 กรัมนะครับเพราะว่า เดี๋ยวผมใช้ตัวด้ามชงตัวนี้นะครับกับเครื่องตัวนี้มันจะแน่นนิดนึงก็เลยต้องลดปริมาณตัวผงกาแฟลงมาเพราะว่า ในคลิปนี้ผมจะใช้ตัวกระจายน้ำร้อนช่วยด้วยเราต้องเหลือพื้นที่ไว้สักนิดนึงนะครับเพื่อ ไม่ให้ตัวหัวชงกระด้ามชงมันแน่นเกินไป ตัวด้ามชงผมก็จะเป็นขนาด 58 มิลนะครับเพื่อนๆ โอเคนี่นะฮะ ผมก็จะสกัดเอา เอสเปรสโซ่นะครับ อยู่ที่อันนี้ใช้อยู่ที่ 80 ml นะครับผม ซึ่งปกติเนี่ยถ้าเป็น เมนูทั่วไปในแก้ว 16 ออนซ์เนี่ยก็คือใช้น้ำกาแฟแค่ 60 แต่ถ้าเป็นเอสเปรสโซ่เนี่ยเราจะลากช็อตขึ้นไปอีกสักนิดนึงนะครับ อย่างที่บอกนะครับว่าสูตรนี้เป็นสูตรขนาด 16 ออนซ์เรามาปรับใช้กับแก้วขนาด 14 ออนซ์นะครับผม โอเคเราจะสกัดเอาน้ำกาแฟนะครับ 80 ml ครับผม อันนี้จะเป็นอาราบิก้า 100% แบบคั่วกลางนะครับ โอเค นี่ช็อตเอสเปรสโซ่ครับผม เดี๋ยวผมจะต้องเทใส่แก้วชงหน่อยหนึ่งนะครับ นี่ครับ เวลาเราเทน้ำเอสเปรสโซ่ลงไปสักครึ่งหนึ่งนะครับ แล้วก็เราต้องเอามาแกว่งแกว่งแกว่งเพื่อให้ตัว ได้ crema ลงไปให้ครบหมดนะครับ ได้ให้มากที่สุดนะครับ ไม่งั้นเราจะเสีย ตัวหัวใจหลักของน้ำเอสเปรสโซ่นะครับ ก็คือ crema นี่เอง เครื่องปรุงนะครับ อันดับแรกก็จะเป็นตัวผมใช้เป็น นมข้นจืดนะครับ หรือว่าใครไม่ชอบนมข้นจืดหรือว่าให้ความมันน้อยกว่านี้ก็เป็นนมสดพาสเจอไรส์ก็ได้ นมสดพาสเจอไรส์รสจืดนะครับ ใช้อย่างละ 15 ml นะครับเพื่อนๆ เนื่องจากมันเป็นเมนู เอสเปรสโซ่ที่เรา เน้นในเรื่องของความเข้มข้นของกาแฟนะครับ นมจะน้อยๆหน่อย แล้วก็ตัว นมหวานกับนมหวานกับนมจืดเนี่ยจะน้อยๆหน่อยนะครับ นี่ เราก็ได้น้ำกาแฟประมาณนี้นะครับ นี่ครับแก้วเสิร์ฟเราวันนี้ เดี๋ยวผมให้ดูไซส์ก่อนที่จะเทน้ำแข็งนะ เนี่ยเป็นไซส์กระทัดรัดมาก แล้วก็เป็นไซส์ที่ผมคิดว่า ทำกาแฟออกมาแล้วเนี่ยน่าจะโอเคเลย เพียงแต่ว่าในเรื่องของการตลาดอาจจะดูว่าแก้วมันเล็กไป บางทีลูกค้าอาจจะมองว่าแก้วมันเล็กไปได้น้อยไปอะไรประมาณนี้นะครับ แต่ในเรื่องของคนทำกาแฟเนี่ยผมว่ามันเป็นแก้วที่น่าจะโอเคที่สุดนะครับผม เราถือชงเลยนี่ตักน้ำแข็งประมาณนี้นะครับเพื่อนๆ เทน้ำกาแฟเราลงไป นี่นะครับ เอสเพรสโซ่เย็นเป็นเมนู ที่อาจจะไม่ได้ อาจจะหาดื่มในที่เมืองไทยประเทศเดียวก็ได้นะครับสำหรับเมนูนี้นะครับ เพราะว่า ปกติแล้วเนี่ยต่างประเทศเขาจะไม่มีเมนูนี้เรามาปรับใช้กัน เป็นเมนูแบบไทยสไตล์เนี่ยเสร็จเรียบร้อยแล้ว 14 ออนซ์เดี๋ยวให้ดูแก้วไซส์เดิม สูตร นี้ที่ผมใช้ก็จะเป็นแก้วขนาด 16 ออนซ์นะครับดูความแตกต่างระหว่างแก้ว 16 ออนซ์แล้วก็ 14 ออนซ์นะครับ คือมันต่างกันอยู่แล้วแหละ แล้วก็รูปทรงเนี่ยตูดของ 14 ออนซ์นี่มันจะ จะดูเล็กลงไปแล้วก็พอมันใช้ตัวฝา 98 มิลเท่ากันเนี่ยทำให้ ความยาวของแก้วนี่มันยาวมันจะสั้นกว่าตัว 16 ออนซ์นะครับทำให้ตัวนี้มันจะมีความเขาเรียกว่าอะไรครับเป็นกรวย บานมากกว่าในส่วนของด้านบนตัวนี้มันจะสมดุลมากกว่าแต่ว่าในเรื่องของรสชาติตัวนี้จะต้องเข้มข้นกว่าแน่นอนนะครับเพราะว่าน้ำแข็งมันน้อยด้วย แล้วก็ใช้ส่วนผสมเท่ากับตัว 16 ออนซ์นะครับผม ก็เอา 14 ออนซ์เทียบกับ 20 ออนซ์นะครับที่ผมใช้ในร้านนะครับแก้วขนาดนี้เนี่ยให้ดูกันนะครับเพื่อนๆอีกตัวหนึ่งครับ เทียบกับ 22 ออนซ์เลยนี่ ห่างกันเยอะเลยนะครับแต่ว่าความ ในส่วนของกาแฟเนี่ย เวลาชงเนี่ย ยิ่งน้ำกาแฟเอสเปรสโซ่น้อยเท่าไหร่แก้วเล็กเท่าไหร่ความเข้มข้นของกาแฟเนี่ยมันจะมากเท่านั้นนะครับซึ่ง เราอาจจะคิดว่ายิ่งน้ำกาแฟเยอะ ความเข้มข้นจะมากกว่าไม่ใช่นะครับถ้าเป็นกาแฟคือยิ่งเราสกัดช็อตเอสเปรสโซ่ได้น้อยเท่าไหร่ความเข้มข้นของกาแฟก็จะมากเท่านั้นนะครับผมดังนั้นแล้วเนี่ยยิ่งแก้วเล็กก็ยิ่งเข้มข้นครับ เดี๋ยวไปชิมกันครับว่ารสชาติจะเป็นยังไงนะครับผม เข้มมาก ยิ่งผมถือพูดมากเท่าไหร่มันก็จะยิ่งเจือจางไปเรื่อยนะเพราะว่าน้ำแข็งที่ละลาย อย่างนั้นก็ต้องชิมก่อน เข้มครับเข้มครับ โอเคครับผมคลิปนี้ก็ประมาณนี้นะครับเพื่อนๆลองหาซื้อแก้วไซส์ขนาดเล็กมาดูนะครับเพื่อเป็นทางเลือกให้กับลูกค้าที่เขาชอบดื่มกาแฟแบบเข้มๆหรือว่าเป็นคอกาแฟจริงๆนะครับอาจจะช่วยทำให้รสชาติของกาแฟเนี่ยเข้มข้นแล้วก็กลมกล่อมมากขึ้นนะครับผม ฝากไว้เล็กๆน้อยๆนะครับเอามาฝากเพื่อนๆในคลิปวิดีโอนี้ลองทำดูนะครับหรือว่าลองหาซื้อมาลองทำดูนะครับรสชาติเป็นยังไงก็คอมเมนต์บอกผมด้วยแล้วกันนะครับผมแล้วก็ฝากเพื่อนๆกดไลค์กดแชร์ที่ช่องคนทำกินด้วยนะครับแล้วก็ Facebook แฟนเพจคนทำกินด้วยนะครับผมเอาไว้เจอกันใหม่คลิปหน้าครับคลิปนี้ลาไปก่อนครับผมสวัสดีครับ